สวัสดีค่ะ มีข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับการใช้เงินมาฝากนะคะ ถ้าเงินไม่เหลือใช้จริงๆ สิ่งเหล่านี้อย่าเพิ่งซื้อนะคะ 1. รถป้ายแดง เราอยู่ในประเทศที่รถมือสองสภาพดีมากมาย ทั้งยังเป็นประเทศที่น้อยหน้าไม่ได้ เขามีเราก็มีได้ ออกมาแล้วผ่อนไม่ไหว เว้นเสียแต่ว่าออกมาเพื่อใช้งานจริงๆ มีธุรกิจรองรับ มันใช้ทำงาน ไม่ได้ซื้อมาจอดแบบนี้ก็คือจำเป็นค่ะ 2. เสื้อผ้าแบรนด์เนมของแพงๆ ถ้าไม่เหลือจริงๆ อย่าขวนขวายที่จะได้มันมา เพื่อให้ตัวเองเดือดร้อน เพราะคุณค่าของคนอยู่ที่สมองไม่ใช่เสื้อผ้า ใส่แบรนด์เนมทั้งตัว พูดโง่ๆออกมาก็มีเยอะไป เสื้อยืดกางเกงยีนเก่าๆฉลาดกว่าก็มีเยอะค่ะ 3. โทรศัพท์ ถ้ายังใช้งานได้ไม่พังคามือ ไม่หาย ยังใช้งานได้อยู่ เราก็ไม่ต้องไปอยากได้ใหม่ อย่าไปรูดบัตรมาซื้อเพื่อออกเท่ อยากเท่ หรืออวดเพื่อนแค่นั้น 4. กินข้าวนอกบ้าน รู้ไหมว่าราคาอาหารมันแพงกว่าการทำกินเอง อาหารตามสั่งแถวบ้านเขามีต้นทุนมากมาย ที่เตรียมชาร์จเรา ฉะนั้นเราทำกินเองมันจะดีกว่า และได้เลือกสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายด้วยนะ 5. เล่นการพนัน ซื้อหวย อย่าหาเรื่องใส่ตัวเดี๋ยวจะตกต่ำยิ่งกว่าเดิม ด้วยการเอาเงินจากน้ำพักน้ำแรงไปเสียการที่ไม่เหมือนเขา ไม่เป็นไร แต่จำไว้เลยว่า อย่าทำให้ต้องเดือดร้อนก็พอ จะไม่คบคุณ เพราะไม่มีโทรศัพท์ใหม่ ไม่ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม ก็เรื่องของเขาเถอะ คิดอย่างอื่น คือเป็นการคัดคนไปในตัว เว้นแต่ว่าคุณเงินเหลือมากๆ ก็ทำไปไม่ว่ากันค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของบทความดีๆ ที่ Papa ได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Papa ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ